ผ่านไปสองอาทิตย์แล้วสำหรับการรักษาเชื้อราแมว แผลแห้งขึ้นแต่ยังมีอาการคันและเกาตอนนอน แล้วแผลก็ลามเพิ่มไปอีกหนึ่งจุด ครบสองอาทิตย์แล้วหมอนัดไปหาหมอกัน บุ๊กอยู่คอนโดไม่ได้เลี้ยงแมว อาจจะเจอแมวจรและแวะเล่นกับน้องแมวบ้าง และที่บ้านก็มีแมวหนึ่งตัว แต่ไม่ค่อยได้กลับบ้าน อาจจะภูมิตกพอดี โชคดีที่ไม่ลามขึ้นหน้า หมอบอกว่าน้องแมวอาจจะมีเชื้อแค่จุดเล็กๆนะคะ แล้วบุ๊กอาจจะบังเอิญไปโดน ด้วยความที่เป็นคนแพ้ง่ายอยู่แล้วด้วย ช่วงนั้นอาจจะนอนน้อยด้วย อาจจะมีความเครียดด้วย ก็หลายๆอย่างผสมกัน หมอให้ใช้คาเนเทนครีมทาต่อไปนะคะ บุ๊กไม่ใช้นิ้วทาแล้วนะ ตอนนี้ใช้ cotton bud ค่ะ cotton bud หนึ่งอันจะตัดครึ่งแบ่งเป็นสองอันแบบนี้จะได้ไม่เปลือง คุณหมอให้ทายาเลยรอบวงแผลไปประมาณหนึ่งเซน ทายาประกอบกับกินยาแก้แพ้ นี่กินยาแก้แพ้หมดไปแผงหนึ่งแล้ว ทานก่อนนอนทุกคืนต่อเนื่องเลยนะคะช่วงนี้ เสริมด้วยซาคานะคอลลาเจนผิวจะได้แข็งแรง ช่วยให้รอยแผลเป็นหายเร็วขึ้นด้วย ตอนทายาเสร็จใหม่ๆ ยาก็จะเคลือบอยู่ที่ผิวประมาณนี้ กินยาหนึ่งเม็ด ซาคานะคอลลาเจน boost ไปเลยสอง softgel ช่วยทั้งผิวหน้าและผิวตัว อดทนอีกนิดใกล้หายแล้ว